นางสาวกิตธัญญาวาจาดี
กิตธัญญาวาจาดีสาววารินแสดงตนค่ะ
นายคงกิจฉัตรมาลีรัตน์
คงกิจฉัตรมณีรัตน์และน้องแลนบิดอยู่ครับ
นายชัยชนกชิดชอบ
ถึงจะผิดหวังกับการเมืองสมัยเก่าแต่อยู่ครับ
นายเชิดชาติชัยชัยพงศ์
เทิดชาติชัยพงศ์เชียงรายเขตห้าเพื่อไทยไม่เคยขาดอยู่ครับ
นายนพพลเหลืองทองนารา
นพพลเหลืองทองนาราคนพรหมพิรามอยู่ครับ
นางสาวประภาพรทองปากน้ำ
ประภาพรทองปากน้ำสุโขทัยเพื่อไทยอยู่ค่ะ
นางสาวปิยนุชยินดีสุข
ปิยนุชยินดีสุขสาวโคราชแสดงตนค่ะ
นายพัชระจันลวงทอง
พัชระจันทรวงทองคนโคราชแสดงตนครับ
นายมนัสนันหลีนวรัตน์
มนัสนันหลีนวรัตน์พรรคเพื่อไทยปทุมธานีอยู่คนเดียวครับ
นายยศวัฒน์มาไพศาลศิลป์
ยศวัฒน์กาญจนบุรีอยู่ตั้งแต่ช่วงหารือจนถึงตอนนี้แล้วครับ
นางสาวลินทิพรวรินทร์วัชรโรจน์
ลินทิพรวรินทร์วัชรโรจน์ชื่อเรียกยากแสดงตนค่ะ
นายวรวงศ์วรปัญญา
นายวรวงศ์วรปัญญามาทำงานในนามของพี่น้องประชาชนแสดงตนครับ
นายวัชรพลขาวขำ
พี่น้องประชาชนชาวอุดรส่งให้มาทำงานครับมาครับ
นางสาววิภานีภูคำวงศ์
วิภานีภูคำวงสาวขอนแก่นแดนอีสานแสดงตนค่ะ
นายศาสตราศรีปาน
ไม่ทิ้งพื้นที่ไม่หนีประชาชนคนทำงานศาสตราศรีปานเด็กหาดใหญ่แท้ๆแสดงตนครับ
นายณณัฐหงชูเวช
ณณัฐหงชูเวชมาทำงานไม่ได้มาหาคอนเทนต์ครับ
นายชนินรุ่งธนเกียรติ
สี่สี่เก้าชนินรุ่งธนเกียรติพรรคเพื่อไทยอยู่เป็นองค์ประชุมให้คุ้มภาษีประชาชนครับ
นายองอาจวงประยูน
อยู่ตลอดเวลาครับ
นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด
อนุสรณ์เอี่ยมสะอาดอยู่รักษาองค์ประชุมตั้งแต่แสงแรกยันแสงสุดท้ายครับ
นายอัครแสงคีรีโลวีระ
อยู่ครับอยู่ในใจเสมอครับ